สวัสดีค่ะ ช่องน้องเมจิลุยสวนค่ะ คลิปนี้พามาชมมะม่วงเขียวเสวยกันนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังติดตามช่องน้องเมจิอยู่นะคะมะม่วงของเราก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เปิดตาดอกไป ยี่สิบห้า กันยานะคะ โดนฝนไปประมาณ ห้ารอบค่ะ ก็ยังกลับมาติดดกได้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับเคล็ดลับของน้องเมจิลุยสวนนะคะ ก็จะเพิ่มการใช้ยาเชื้อรานะคะ ในช่วงฝนตก บวกกับปุ๋ยทางใบนะคะ ก็ ยังกลับมาติดดกได้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ พาชมบรรยากาศรอบๆสวนกันค่ะ เขียวเสวยนะคะ น้ำหนักดีนะคะ ประมาณ สาม ลูก หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ไซส์รองลงมาก็ประมาณ สี่ ลูก หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ นี่นะคะ ก็ยังติดดกได้เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม และก็คนที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องน้องเมจิลุยสวนค่ะ บรรยากาศรอบๆสวนกันเลยนะคะ ช่วงนี้ยังหนาวอยู่ค่ะ สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด นะคะ ของเรารุ่นนี้จำหน่ายสิ้นเดือนมกราคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ ผิวสวยค่ะ เขียวเสวยค่ะ สนใจกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ติดตามผลงานน้องเมจิลุยสวนนะคะ พร้อมกับเคล็ดลับดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ